เป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนของครูพี่แนนแล้วก็ทีมงาน Enconcept ทุกชีวิตนะครับวันนี้เรามาเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการส่งมอบอุปกรณ์การเรียนคอมพิวเตอร์แล้วก็สื่อการเรียนให้กับน้องๆโรงเรียนสัตยาไสแล้วก็เป็นโอกาสที่โรงเรียนเนี่ยครบรอบ สามสิบ ปี แล้วก็เป็นการแสดงกตเวทิตานะครับต่อดร.อาจองค์ชุมสายในวาระที่ท่านอายุครบ แปดสิบ ปีด้วยนะครับ
ในอดีต เด็กนักเรียนของเราเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะ ใช้ เครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่เขาใช้กันตอนนี้ เราอาจจะมีห้องแลบแต่พอเด็กเข้าไป ในห้องแลบแล้วก็ต้องเดินออกมาเรียนชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ท่านมาสนับสนุนให้ เราได้มีเครื่องไม้เครื่องมือให้เด็กได้ใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับว่าการที่เราจะเก่ง ทางด้าน การใช้ คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับนะฮะ มันต้องมีโอกาสได้ ทำตลอดใช้ตลอด และเขาก็จะเก่งเมื่อเก่งแล้วนะครับ การเรียนการศึกษาในยุคใหม่เนี่ยก็จะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เอาสิ่งเหล่านี้มาให้เด็กนักเรียนของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นก็ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานทาง Enconcept นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการศึกษายุคใหม่ คือยุคดิจิทัล นะก็ขอบคุณที่คิดมาให้เราทุกอย่าง เช่นทางด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นส่วนที่เด็กจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง จากโปรแกรมที่ดีๆต่างๆ แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยว่าคิดไปถึงไกลถึงขนาดว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำ พอเด็กออกนอกห้องเรียนไปที่หอ เขาก็ได้เจอสภาพ ที่มีให้เขาเข้าถึงได้อีก อันนี้ก็ถือว่าเป็น คุณูปการที่สำคัญทางการศึกษา ก็ผมในนามของคนซึ่งกรรมการบริหารโรงเรียนมูลนิธิสัตยาไส และ ในฐานะอดีตรัฐมนตรีซึ่งดูแลการศึกษาเนี่ย ก็รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดที่ทางภาคเอกชนจะเข้ามาช่วยเรา นะครับ และทำงานไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทาง Enconcept มากๆนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องของความรู้ให้กับเด็กๆของโรงเรียนสัตยาไสนะโดยมีการจัดไว้ตามจุดต่างๆของโรงเรียนซึ่งครอบคลุมมากๆเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะปฐมวัยค่ะแม้กระทั่งในห้องทำงานของคุณครูนะคะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าด้วยความที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยีเท่าไรค่ะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรจากข้างนอกมากเท่าไรค่ะ การที่ Enconcept ได้เอาคอมพิวเตอร์มาให้นะคะ ก็จะทำให้เราแบบได้เรียนรู้มากขึ้นค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันดีสำหรับตัวหนูแล้วก็ทุกๆคนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่แล้ว เราต่างคนต่างมีเป้าหมาย ระบบเซลล์หนูคิดว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ เราสามารถจะเพิ่มหรือว่าลดความเร็วได้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ค่อยๆจดตามเพื่อทำความเข้าใจได้ วันนี้เลิกเรียนวิชาภาษาอังกฤษไปค่ะ ก็รู้สึกว่า energy ของคุณครูพี่แนนเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวหนูเนี่ยเป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่ว่าคุณครูพี่แนนเนี่ยก็สอนให้หนูเข้าใจได้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ Enconcept Academy นะคะที่ได้มอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนสัตยาไสค่ะ พวกหนูก็จะได้นำในสิ่งที่พี่ๆมอบให้ในวันนี้สานต่อกับอนาคตของพวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ